อ่านี่พ่อมาจากจังหวัดอะไรเอ่ยกำแพง กำแพง กำแพงเพชรโอ้มาไกลนะครับเนี่ยมาจาก
โอ้ ไปครับผมบั้งไฟสิบล้านครับ โอ้บั้งใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ เอาตอนนี้แบกมาฮอดห้านแล้วครับบั้งไฟสิบล้านครับพี่น้อง โอ้บั้งใหญ่แฮงพี่น้องครับผมหนักหนักบ่ครับไอ้หนักบ่ครับ
หนักแค่
โอ้
บ่มีหนักทำท่าไปอันนี้ซื้อดอกทำท่าไป
แต่ว่าหนักแต่ว่าหนักอีหลี
แต่ว่าหนัก
โอ้สุดยอดเลยครับผม
หางเครื่องยังไม่ครึ่งนะครับ ยังไม่ครึ่งนะครับหางเครื่องยังไม่ครึ่งนะครับ
เอา
มีความพร้อมแล้วครับผู้ใหญ่บ้านนับเลยครับ
นับหนึ่ง
คือเหลืออยู่
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนผมมื้อนี้ผมส่องอีสานสไตล์นี้ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งบั้งไฟสิบล้านครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับพี่ไหวครับผม
สวัสดีครับผม
อ่ะเป็นยังไงครับ
ทีมงานสไตล์อินดี้นะครับผม พามาเบิ่งบั้งไฟสิบล้านครับผมที่ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมตอนนี้บั้งไฟหมื่นกำลังขึ้นฐานนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทีมงาน
บรรยากาศดีครับ ครับน้องเอสสวัสดีครับผมเคยเห็นบ่ครับบั้งไฟสิบล้านครับผม บ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ
มันจะขึ้นยังไงครับคิดว่ามันจะแตกหรือเปล่าครับ อาจจะแตก
ว้ายแตกเลยเนาะ คนหลายแฮงพี่น้องครับผมนี่ครับพอไปพี่น้องมาเบิ่งนำกันหลายครับพี่น้องมื้อนี้ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับปีละเที่ยครับบุญบั้งไฟครับพี่น้อง ครับคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาคนหยังโอ้ทางทางพุ่นนะพี่น้องนะ
น้ำครับทงไห้ทงหน้าเต็มหมดครับผมน้ำ
บรรยากาศดีแฮงพุ่นครับ
เดือนหกเขาครับผม
น้ำเพียน้ำน้ำในไหหน้าพี่น้องคนกระหลายพุ่นนะครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีแฮงฟ้าใสจังปางพี่น้อง
เอาไปเอากันยัง
ไปย่างไอ้เบิ่งบรรยากาศในงานครับพี่น้องครับผมเบิ่งกันเลยครับ เอาเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้คนหลายแฮงครับพี่น้องแบบว่า
แต่ทีนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ย่างไปที่นั่งเบิ่งนะครับผมรอเบิ่ง
หลายแฮงครับหลายแฮงแบบครับคนเต็มเลยครับผม โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้คนหลายแฮงครับพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่บ้านหนองแต้ครับอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเฮา บรรยากาศในงานก็ หลายครับคนหลาย
มองจอดรถนะครับพ่อแม่พี่น้องหายากครับครับผม
โอ้ ครับบั้งไฟก็เข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมสองนิ้วสามนิ้วหนึ่งนิ้วมีเบิดครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผม ไปแล้วครับผม สุดยอดเลย พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหลายแฮงครับมื้อนี้
เจ็ดสิบคะแนนขอให้โชคดี
เอาเลยพี่น้องครับผม บั้งไฟหมื่นครับพี่น้อง
บางประกง
ไปพี่น้องไป
หนึ่งสองสาม ดูว่าไป
เอาบ่ไปครับพี่น้อง มีจัด
สองสามปล่อยเลย
เออบ่ขึ้น โอ้โอ้ไปแล้วพี่น้องครับ สุดยอดเลยพี่น้องครับผม โอ้มัน โอ้ คนหลายแห่งครับพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้ครับผม โอ้ โอ้โอ้สุดยอดเลยครับผม
คุณครับที่รีเลยครับพี่น้อง
โอ้ ที่นี่เลยพี่น้องครับผมโอ้ขึ้นดีแห้ง
คุณครับ ยอดข้อเตือนขึ้น
บนหลวงของค่ายใดนะครับน้อยเนาะหนุ่มหนุ่มบางปะกงครับพี่น้องลำตัวดีครับหนุ่มบางปะกงเอา
ดูได้ครับผมล้มดีครับวันนี้ ทางไปผ่านบั้งไฟเขาก็สิมีร้านค้าร้านขายนะครับ
หลายแห้ง
ขายเต็มทั้งสองทางนะครับผม
เดี๋ยวจะไปเบิ้งกันพี่น้องไปเจอกันนาท่านครับผม
เขาจะกินอีหยังนะครับ
นี่ครับบรรยากาศ
เอามาเบิ่งแนวของแนวกินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานของเรานะครับ
จะแซ่บแต่ว่า อืม โอ้จักบาทเนาะครับเนี่ยครับพ่อ อันละสองบาทเอาจักบาทเอาจักเอาเอาห้าสิบบาทครับพ่อ ไส้กรอกอีสานพี่น้องครับผมท่านได้กินข้าวเที่ยงครับผมพี่น้องว่าไก่แห้งครับมื้อนี้เฮา แวะกินไส้กรอกครับห้องทองครับพี่น้องครับผม อันนี้บั้งไฟมีจักบั้งครับพ่อบั้งไฟสิบล้านครับ
มีบังเดียว
ผมมีบั้งเดียวบ่ครับ
บั้งไฟล้านจุดไปแล้วไฟแสนจุดไปสองแล้ว
โอ้มาบ่ทันนะครับพี่น้องเฮา
บั้งไฟแสนมีมีจากบ้างครับพ่อ
โอ้
หาบังไฟแสน
โอ
หาบ้าง้นะครับ
ยังอีกสาม
เหลืออีกสามโอ้
โอ้
สี่กับสี่ครับบั้งไฟสิบ
เขาสิได้เบิ่ง
โอ้โอ้มาบ่ทันนะบั้งไฟล้านพี่
ล้าน
บั้งไฟล้านเบิดเมื่อกี้เบิดแล้วนะครับ
น้องครับผม
ไฟล้านไฟบังแรกเลย
โอ้ เบิดเลยบ่ครับบั้งไฟล้านมื้อนี้ครับโอ้
แสนครับ
เอาใส่แล้วครับ รอบั้งไฟสิบล้านนำกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวแสนกับบอกสิบล้าน
อืมอ่ะ รอลุ้นพี่น้องโอ้จะแซ่บแห้งครับผมพี่น้องนี่ครับผม
เขาที่น้ำ
บรรยากาศในงาน
ขี่รถมา
คนก็หลายครับ
ก็ได้กินเลยครับ
เอาเอาเบิ่งกันครับผม ไปโอ้นี่ห่านในไก่นี่ครับพี่น้องห่านบั้งไฟครับผม มื้อเช้าก็ไปจุดบั้งไฟมาพี่น้องสามบั้งแล้วครับจังมาสนามบั้งไฟนี่ครับผม มื้อเช้านี่ สร้าง ทีมงานอีสานสไตล์อินดี้ก็พากันไปจุดบั้งไฟมามื้อเช้านี่
นะครับผม เอา สิพามาเบิ่งบรรยากาศหน้าฐานหน้าห้านจุดบั้งไฟ
ครับผมมาเบิ่งกันครับผม
ตอนนี้บั้งไฟหมื่นนะครับกำลังทำการขึ้นฐานอยู่นะครับเขาสิสามารถเบิ่งได้เลยนะครับผมกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวครับ
สุดยอดเลยครับผมเป็นยังไงครับผมบั้งไฟล้านขึ้นดีป่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี บ่โอ้ครับผมครับผมเอาเคยเบิ่งอยู่บ่นี่เคยเบิ่งอยู่บ่
เคยครับเคยครับ
ฮะซ่องยังซ่องยัง นั่นแล้วนั่นแล้ว
จำไม่ได้ครับ
อ๋อคุณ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 โอเคโอเค โอ้มี เอฟ ซี นะครับน้องพี่น้องครับผม
ครับผมบั้งไฟนะครับอ่าฐานบั้งไฟเนี่ยก็จะมีอ่าเส้น
แนวกัน
ครับแนวกั้นนะครับเส้นกั้นแบบ
บ่อยคนเข้าไป
ระวังระมัดระวังนะครับผมเพราะว่า
ครับผม
อาจจะ เกิดเหตุสุดวิสัยนะครับอันตรายนะครับบั้งไฟห่อมันก็เป็นมือเป็นเกียร์นะครับ
ครับผม
อาจจะเกิดเหตุการณ์แตกหรือระเบิดอย่างมันก็เป็นไปได้นะครับผม
ครับผม
ดังนั้น ดังนั้นนะครับผมเขาต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะครับผมก็เลยต้องมีแนวกันพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะครับสิสังเกตว่า
มีเสียกันไว้
พ่อแม่พี่น้องบ้านเขานะครับสิ่งยับเขามาใกล้ได้นะครับเพราะว่าแต่ว่าเวลาย้ำจุดนะครับ
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องสิยับออก
ต้องถอยออกไป
ถอยออกไปครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ต้องถอยห่างถอยห่างนะครับพี่น้องครับผม
อ่าบ่ต้องดราม่านะครับ เพราะว่าจังไหนก็สิยับออกไปอยู่แล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามารอ
ครับผม
เขามารอชมบั้งไฟหมื่นนำกันนะครับว่ามันจะขึ้นสูงส่ำใดนะครับผม
โอเคครับผมอ่ะระวังรอเบิ่งบั้งไฟสิบล้านเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งไฟสิบล้านพี่น้องครับผม เบิ่งบั้งไฟหมื่นบั้งนี่ขึ้นกับสิย่างไปเบิ่งโอ้บั้งไฟก็กำลังเข้ามานะครับผม
นิ้วเข้ามานะครับผม
บั้งไฟหลายแฮงครับพี่น้องมื้อนี้เอา เบิ่งบั้งไฟหมื่นบั้งนี่ขึ้นกับสิย่างไปเบิ่งไฟสิบล้านกันนะครับพี่น้องครับผมมามาเบิ่งครับพี่น้องชาวบ้านหนองแต้ครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศ คนหลายแฮงครับพี่น้องครับผมบ้านหนองเกะหนองแต้ครับผมเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเฮา
ยอดครับทั้งฮ้อนทั้งหยัง
มาเบิ่งกันครับ มามา มารอลุ้นกันครับพี่น้องผมบั้งไฟหมื่นครับผมถ่ายเบิ่งครับผม โอ้บั้งไฟหลายแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม เต็มเลยครับพี่น้อง บั้งไฟหมื่นครับผมบั้งไฟสองนิ้วครับพี่น้อง มาดูของอาจารย์ค่ายเลยนะครับแต่ว่าหลายแฮงครับผมผู้ใดเบิ่งในคลิปกะฮู้จักว่าค่ายใดก็บอกกันเข้ามาครับผม สวัสดีครับผมอันนี้ค่ายใดเนาะครับผม
ค่ายยังก็บ่ได้ ค่ายยังก็บอกแล้ว ผมไม่ขายครับไม่ได้ซื้อ
โอ้มีแต่ซื้อครับซื้อยังครับบั้งไฟซื้อยังครับไอ้ น้องโอมโอ้เคยได้ยินอยู่ด้วยครับน้องโอมนี่ครับพี่น้อง
จากหนองบัวลำภูมาครับผม
โอ้ อันครับผมอีสานสไตล์อินดี้ครับผม แมนครับผมแมนครับโอ้ไข่บังไฟ บังไฟซื้อน้องโอมนะครับรอรุ่นครับพี่น้องเฮา
เมื่อนี้เอามาจาก
หน้าหน้าสามหน้าสองครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันครับบังไฟหมื่นพี่น้องพร้อมแล้วครับทางนี้ครับผม แปดสิบห้าห้าวิครับ ไปพี่น้องไป พี่น้องเอ้ยไปแล้วโอ้ย ที่นี่เลยพี่น้องโอ้ย หมุนแต่ตองพี่น้องหมุนแต่ตองเลยโอ้ขึ้นครับพี่น้องขึ้นครับ สุดยอดของลำโตพี่น้องครับผม ไปถึงทางล่มพร้อมพี่น้องสุดๆแล้วครับเบิ่งยอดเบิ่งข้อสิเป็นจังได โอ้ ข้อสูสีครับพี่น้อง สวยสวยสวย เอา ข้อกระเตือนกระสูไปพี่น้องโอ้ยยอดข้อพี่น้องติดแล้วพี่น้องติดเรียบร้อยพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้องบังไฟหมื่นครับผมโอ้โห อ่าแปดที่หาหาวิบ่ครับ แมนครับ โอ้สุดยอดพี่น้องครับผม
ว่าสิไล่ถือครับ
ว้ายพี่น้องครับผมย่างไปเบิ่งไฟสิบล้านน้ำกันครับผม
มีตั้งแต่บัก
อืม
เก้าสิบสาม
โอ้ครับผมครับผม บังไฟก็เป็นตะเบกตะเบาดีครับพี่น้องครับผมโจแล้วครับผมนะ ควันยังบ่เบิดครับผมแต่ว่าเผาดึงโตลงมาหลายเตือบ เผาจะเผาโตจะ อ่ะรุ่นกันครับพี่น้อง แพ้กินที่หกวิครับพี่น้อง รุ่นกันครับผมรุ่นกัน สุดยอดนะครับทีมงานน้องโอมนะครับพี่น้องครับผม สุดยอดเลยไปเบิ้งไฟสิบล้านครับพี่น้องครับผมเบิ้งกันครับ ได้ครับสวัสดีครับ อันนี้ทีมงานไหนครับผม
ตุยกำแพงครับ
ตุยกำแพงนะครับผมโอ้สุดยอดนะครับพี่น้องเฮา
ครับผม
โอ้ บั้งไฟสิบล้านเนาะครับไอ้เนาะ
ครับผมบั้งไฟสิบล้านครับ
โอ้อันนี้ท่อใดครับผมไอ้ครับ
ท่อสิบนิ้วครับ
ท่อสิบนิ้วเนาะครับเนาะ
ขนาดสิบนิ้วความยาว ห้าเมตรสี่สิบครับ
โอ้ เทียแรกนะครับพี่น้องผมหัวได้เคยเห็นนะครับพี่น้องครับผมสุดเทือเห็นแต่ในคลิปนะครับพี่น้องของทีมงานตุยกำแพงนะครับพี่น้องเฮามื้อนี้มาเบิ่งกันครับพี่น้องสดๆครับผมนี่ครับผมบั้งไฟขนาด ท่อสิบนิ้วนะครับบั้งไฟสิบล้านครับผมโอ้บั้งใหญ่แฮงครับ ขนลุกเลยครับพี่น้องครับผม
สี่โมงครับ
บั้งนี่สิจุดจังโมงครับไอ้ครับผม
อ่าสี่โมงแลงขึ้นฐานครับ
สี่โมงแลงขึ้นฐาน
แต่งตัวแล้วก็ห้าโมง
อ๋อโอเคครับผมครับครับโอ้รอลุ้นกันครับผมพี่น้องครับผมกับทีมงานตุยกำแพงครับผมบั้งไฟสิบล้านครับผมอ่ะ มาลุ้นกันครับผม ครับพี่น้องจะเป็นการล้างหูบั้งไฟสิบล้านนะครับผม โอ้ย เบิ่งไม้ล้างขนาดครับพี่น้องใหญ่แห้ง กับทีมงานตุยกำแพงครับพี่น้องครับผม เห็นแต่ในเฟซใน YouTube นะครับพี่น้องเมื่อนี้ไม่เห็นตัวจริงครับผมพี่น้อง บั้งใหญ่แห้ง
มีผู้ร่มเรื่องอะไร
ได้ยินอยู่ครับได้ยินครับ
การล้างก็บ่ธรรมดานะครับผมต้องใส่แฮงหลายนะครับ
เช็คไม่ล้างเช็คขาล้างโอ้เบิ่งล้างหูพี่น้องครับผมผู้ใดแห้งบ่ไรนี่คือสิล้างบ่ได้ครับพี่น้องครับผมโอ้ย บึบบึบบึบครับเสียง พี่น้องครับบังใหญ่แห้งครับผมพี่น้องบั้งไฟสิบล้านครับผมโอ้ ขนคิงลุกพี่น้องครับผมผมผมได้เคยเห็นครับผมโอ้ สุดยอดเลยครับผม โอ้ย ใหญ่แห้งครับพี่น้อง บั้งไฟสิบล้านครับผม ทีมงานครับพี่น้องตุยกำแพงครับผม ไฟแสนกันหลายบ้างครับพี่น้องครับผม ครับผมบรรยากาศในงานมื้อนี้ครับบั้งไฟไฟแสนของหลายทีมงานนะครับผม มีบั้งไฟสิบล้านครับเป็นบั้งใหญ่กว่าหมู่ในงานนี้ครับผม มาลุ้นครับผมเป็นยังไงครับผมบั้งไฟสิบล้านครับทีมงานตุยกำแพงครับผม เจอกันครับ
ทีมงานสอใจรัก
เอาครับผมระวังรอบบั้งไฟสิบล้านครับผม
ของหมู่ที่หก
บั้งไฟอวัชระครับขนาดท่อหาครับบั้งไฟแสนครับพี่น้องครับผม
เจ้าของประกาศ
ครับต่อสาวสวยครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันครับผม
สมัย
ครับผม บั้งไฟแสนครับผมอันนี้ทีมงานไหนครับผม
หมู่ที่หก
อวัชระนะครับผมอ่ะมารอลุ้นกันครับผมทีมงานอวัชระครับผมพี่น้องเฮาขนาด บั้งไฟแสนครับขนาดหานิ้วครับผมพี่น้องเฮา โอ้สุดยอดเลยครับผม
ให้คะแนนสอบ
เลขกำกับอยู่ที่เท่าไหร่
เบิ่งกันครับผมพี่น้องเฮา กับทีมงานอวัชระครับผม
บ้านหนองแต้หมู่ที่หก
ผู้ใหญ่สมัยเลขกำกับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามสามเพียงเพียง สามเพียงเพียงเลย ไป
บรรยากาศหน้าฐานครับพี่น้อง ก่อนจะขึ้นฐานครับอวัชระครับพี่น้องครับผม
บั้งไฟขวัญใจมหา
เบิ่งกันครับผม
เอฟ ซี เสาเข็มเจาะครับ
มาเบิ่งการดึงขึ้นฐานครับอวัชระครับผมพี่น้องเฮา
กำลังแต่งตัวครับรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับพี่น้อง
อู้ห่านใหญ่แห้งครับพี่น้องห่านจุดบั้งไฟสิบล้านเฮาจุดบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านกับจุดห่านนี้นะครับพี่น้องครับผมห่านเดียวกันครับผม บรรยากาศครับผม วิธีวิธีการเอาบั้งไฟแสนขึ้นห้านครับพี่น้องมัดเชือกครับผม
อ่าพอเลิกจัดพบอยู่ใส่ครับเชิญเชิญกองด้วยกันนะครับมานะครับคณะกรรมการนะครับ
คนดึงอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณมากครับ พอเลิกจัด
เบิ่งกันครับผม
เชิญครับเชิญครับ สิเอิ้นว่าไปเกี่ยวเข่าให้หลานอยู่ในนี่มาหลดพ่อลุง
ขออนุญาตครับประแดงครับบังเดียวครับของสจโต้งนะครับ เวลาเท่าไหร่ครับประแดงทั่วในพันนะ
คะแนนสอง คะแนนสอง
ร้อยสี่สิบสองคะแนนครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง ผมก็เคยจุดแต่บังไฟน้อยครับจับสั้นแต่ก่อหญ้ากันแล้วนะครับแต่อันนี้บังไฟแสนนะครับบังบักแง่ครับพี่น้อง ต้องเอาขึ้นหลายคนนะครับพี่น้องครับผมโอ้สุดยอดอีหลีครับผมพี่น้อง
มาลุ้นครับ ดูทางฐานนะครับ
นะมารอลุ้นรอชมครับพี่น้อง
จอมีความพร้อมแล้วครับ
ของทีมงานอวัชระครับผมรอลุ้นนะครับผม กำลังแต่งตัวบนฐานครับเป็นของทีมงานอวัชระครับพี่น้องเฮา รอลุ้นรอชมครับมือต่อสาวสวยครับกำลังยางเอาต่อไปให้นะครับผม กำลังสีแง่ต่อนะครับพี่น้องตอนนี้ครับผม ความเตรียมพร้อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เอาครับพี่น้องทีมงานอวัชระครับผมขนาดคอหาครับพี่น้องพร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับผม
นับหนึ่งนับสองนับสามนะครับ
อ่ะ ไปแล้วพี่น้องครับผม ไปแล้วพี่น้องครับผม
ไปแล้วครับไปแล้ว
เอา จุดพลุครับพี่น้องบัดนี้ครับ เอา จุดพลุ
บังไฟพุ่งขึ้นแล้วนะครับ พุ่งขึ้นแล้วนะครับ ตะไลครับตะไลปล่อยเลยนะครับตะไลใหญ่
เอาไอ้สวัสดีครับผม
ตะไลไง
โอ้โอ้พลุครับผมพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พี่ลุงพี่ลุงอีสานรักมวนมากพอดีครับพี่น้องครับผม เอาครับผม
นับสองนับสามนะครับ ไป
ไปพี่น้องไป ไปพี่น้องไป
กดเลยครับกดเลยครับ
เน็ตจัด
แห้งแห้ง
เออจังหวะครับไอ้ ครับไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่นะครับผม
มาไกล
ก็จะได้เห็นกันนะครับผมพี่น้อง
จากที่
อ่ะจากศรีสะเกษมามาจากโลกครับไอ้ครับผม
สามร้อยกว่าโล
โอ้ครับผม
เกือบบ่ทันไปคือ
เป็นมาหาโมงยังสิได้จุดครับผมไอ้
เออ
แม่นครับผมโอ้ ทีมงานอ่าส่องอีสานมักมวนนะครับไอ้ครับผมลุง
บ่ลูก
ไปพี่น้องไป ไป ไปโอ้โหไปไปไป โอ้ที่นี่เลยครับพี่น้องโอ้ยขึ้นง่าแม่งพี่น้อง ทีมงานอวัชระครับผมพี่น้องโอ้ยที่นี่เลย โอ้ย ขึ้นดีแห้งครับพี่น้องครับผม ทีมงานอวัชระครับผมอ่ะครับพี่น้องสุดยอดครับผม ทีมงานกะดีใจครับพี่น้องทีมงานกะดีใจ ไฟขึ้นดีครับผม
เอาคะแนนเกิด
อ่ะโอเคครับพี่น้องครับผม รอลุ้นบั้งไฟสิบล้านครับพี่น้องรอเบิ่งครับผม สุดยอดเลย เอา
มอบหน้าที่ให้เลยนะ
กำลังซองครับผม
เราสู้พี่น้องเขานะแดงมันเป็นยังไง
ยอดข้อดีสมบูรณ์แบบครับพี่น้อง เบาดีพี่น้องเบาดีอวัชระ อ่ะ ทีมงานอวัชระพี่น้องลงไปแล้วครับสามร้อยแปดสิบคะแนนครับอวัชระครับพี่น้องสุดยอดเลย ครับทีมงาน เบาลุ่งอีสานมักม่วนนะครับกับมาครับพี่น้องครับผมนี่ครับผม ไข่ไส้มาจากทางยโสธรครับศรีสะเกษนะครับพี่น้อง เดินทางมาสามร้อยกว่าโลว่าสั่นแหละครับพี่น้องครับผม สุดยอดแห้งครับผมมาไก่แห้งครับผม เบิ่งบั้งไฟสิบล้านครับพี่น้องครับผมถ่ายทำกันครับผม นะรอลุ้นรอชมกันครับผมพี่น้องครับผม ครับผมตอนนี้ก็ล้างหูเรียบร้อยครับผม บั้งไฟสิบล้านครับพี่น้องครับผม
นครหินห้าสิบห้าเดียวขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับนครหินไปเลย
อ่ะ พร้อมแล้วครับผม พี่น้องครับ
ฐานจุดบั้งไฟของเรานะครับทาง หัวหน้านะครับ เรดาร์นะครับ ตามเลยนะครับ ถ้าสวนได้สวนเลยนะครับ
ลุกมาแล้วครับลงมาลงแก้มครับประธานครับแปดสิบห้าเก้าสิบครับสวนเลยสวนเลย
น้องแม็กน้องแก้ม
นี่ก็แต่งตัวเรียบร้อยครับ
ขอให้โชคดี
ล้างหูเรียบร้อยครับพี่น้อง
ปล่อยครับ
ไฟสิบล้านครับผม ทีมงานตุ้ยกำแพงเพชรครับผม อ่ะ ยกหลายคนนะครับยกหลายคนนะครับพี่น้อง นั่งต่อมาแล้วครับพี่น้องครับผม ทีมงานตุ้ยกำแพงนะครับตุ้ยกำแพงเพชรนะครับทีมงาน
นั่งต่อมาแล้วพร้อมแล้วไฟคือพร้อมที่จะเคลื่อนออกไปแล้วนะครับ
นครหิน สองร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป
บั้งไฟคือของจะขึ้นนะครับตอนนี้นะครับ
เอาครับพี่น้องหมอปลากันมากครับพี่น้องครับผม
ตรงนี้
ครับผม
สองพันสบายสบายน้องแม็กน้องแก้ม
มาเบิ่งบั้งไฟสิบล้านนำกันเลยครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับผม ทีมงานครับ
พร้อมแล้วจุดเลย บั้งไฟร้อยจุดก่อนนะครับ
ตีแล้วน้องแม็กน้องแก้ม สามร้อยห้าวิสามร้อยห้า
คุณลุง
มาไกลนะครับเนี่ย
สี่สี่แปดสองครับเจ็ดสิบแปดเดียวครับมีความพร้อมแล้วครับ
อาสี่แปดสอง
บั้งไฟสิบล้านครับพี่น้องมีความพร้อมแล้วตอนนี้ครับพี่น้องของทีมงานตุ๋ยกำแพงเพชรครับพี่น้องครับผมมือต่อสาวสวยครับผมพี่น้องอ่ะ พี่น้องมาจากทั่วสารทิศครับมาเบิ่งมื้อนี้ครับผมสุดยอดเลย โอ้สุดยอดเลยครับผมอ่ะ บั้งใหญ่ๆแบกขึ้นห้านที่ไหนมาเบิ่งกันครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผม เอ๊บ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 โอ้เอาแล้วพี่น้องโอ้ ไปครับผมบั้งไฟสิบล้านครับ โอ้บั้งใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย
ขยับด้วยครับขยับด้วย
โอ้พี่น้องครับผม เอาตอนนี้แบกมาหอดห้านแล้วครับบั้งไฟสิบล้านครับพี่น้อง โอ้บั้งใหญ่แห้งพี่น้องครับผม
เจ็ดนาฬิกานะครับ
โอ้ โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องครับผมเคลื่อนย้ายโคตรยากเลยครับบั้งใหญ่แห้งพี่น้องครับผมหนักหนักบ่ครับไอ้หนักบ่ครับ
หนักแค่ผมไม่หนักทำท่าไปอันนี้ซื้อดอกทำท่าไป
แต่ว่าหนักแต่ว่าหนักอีหลี
แต่ว่าหนัก
โอ้สุดยอดเลยครับผม โอ้บั้งใหญ่แห้งนะครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับผม หน้าที่ที่ระทึกครับใกล้ฮอดแล้วครับพี่น้อง
แต่งตัวป่ะนี่
อ่ะ
ตอนนี้น่าจะแต่งตัวประมาณสามสิบ
มาเบิ่งกันครับผมพี่น้องครับผม
น่าจะได้จุดประมาณเกือบหกโมง
เอา กำลังขึ้นแต่งตัวบนฐานครับพี่น้องเตรียมฐาน โอ้เอารอเบิ่งครับผมพี่น้องรอเบิ่งครับ อ้าวตอนนี้กำลังสิดึงบั้งไฟสิบล้านขึ้นห้านนะครับพี่น้องครับผม เบิ่งวิธีการเอาบั้งไฟสิบล้านขึ้นห้านกันครับพี่น้องโอ้บั้งใหญ่แห้งครับผมพี่น้อง ว่าจะเคยพอเคยเห็นนะครับพี่น้องผมเกิดมาครับผม บั้งไฟสิบล้านครับพี่น้องครับผม บั้งใหญ่แห้งครับผม ตอนนี้ทีมงานกำลังมัดเชือกนะครับพี่น้องนะครับผม มีทีมงานสแตนบายสองคนบนฐานครับผม เอา ไปดึงมือก็ดึง
ถ้าพร้อม
แล้วครับพี่น้องครับผม
แจ้งนะครับคุณบั้งไฟคือขึ้นช่วยกัน
บ่ต้องหลายสิบคนพอเส้นนี้สิบคนพอสิบคนพอ ครับไปข้างหลังเลย
เอากำลังดึงขึ้นห้านครับพี่น้อง
ขอซ่อนขอซ่อน ขอซ่อนพี่น้อง ซอยกัน
ดึงกันครับผม
เอาเดินก็ตามไป ไปว่าบังไฟสูงไปเยอะ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ ทางช่างบั้งไฟครับ
ยับไปพ้นยับยังไปพ้นยับยังไปพ้น
เอียงไปทางพุทธ
เอา
พอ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 
ไปครับไปเด้อ
เต็มที่ขึ้นไปกว่าเต็มที่ก็ได้ นั่นบ่ ไอ้ว่าเป็นไหนอยู่ไทย เป็นเก่าอยู่ไทยไม่อยู่หน้าหุ่นเทิง
เอาเข้าใจกันนะครับ
เป็นอยู่ไทย
เอากำลังสิดึงขึ้นครับพี่น้องครับผม
พร้อมครับ
ต้องมีความพร้อมที่ตรงกันนะครับจังสิดึงขึ้นได้นะครับ
หัวดึงครับหัวขึ้นมาครับ
ไปพี่น้องเอาขึ้นแล้วครับผม
อย่าดึงออกไก่ห้านอย่าดึงออกไก่ห้านปล่อยเข้าไปในไก่ห้าน
พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับผม โอ้ หลายคนแห้งครับพี่น้องต้องดึงซอยกันนะครับผมบังไฟสิบล้านครับโอ้ เป็นยังไงครับผม ยากบ่ครับยากบ่ครับ
เปิดแห้งแล้วครับผมสุดยอดครับ
สุดยอดเลยครับผม
แขนเนี่ยบ่มีแล้วครับโอ้ดึงสุดยอดครับ
สุดยอดเลยครับผม หลายคนนะครับดึงซอยกันครับพี่น้องครับ
ครับอยู่ทางฐานนะครับเป็นบั้งไฟขนาด สามนิ้วครับ
ดึงกัน
ผู้เบี้ยบวกน้องผู้ผาครับ สิบห้าแพ้เดียวครับคะแนนที่
ดึงกันซาเซลครับพี่น้อง
คนจุดนะครับ
บนฐานครับเป็นบั้งไฟสิบล้านนะครับพี่น้อง เอาขึ้นเรียบร้อยครับผม กำลังทำการแต่งตัวครับผมเอาขึ้นยากแห้งครับพี่น้อง
ที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ศิลปะฟ้าตาไฟไฟกลุ่มคนเอาไว้จะทำอะไร ออกไป น้องผู้ผา
ลงไปครับบังหางสีชมพูขนาดสองนิ้วครับยอดคุณ
ของลงมาตำเด้อของ น้องผู้ผานี่พี่น้องแต่ว่าหางกับพ่อของพ่อเบาอยู่ บางจังหวะบางจังหวะก็ต้องยังรอดลงมา รอกับตัวยังเพียงตัวครับ
ตะไลหมื่นครับพี่น้องตะไลหมื่นครับผมกำลังจะจุดตอนนี้ครับผม เบิ่งกันจะเป็นยังไงครับผมตะไลหมื่นครับผม เอาสู้แล้วพี่น้อง โอ้
ยอดคุณครับ
สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับผมโอ้ขึ้นดีแห้งพี่น้องตัดไล่เมือนครับผม
ครับที่นี่
สุดยอดอีเลยครับพี่น้องโอ้ยขึ้นดีแห้งครับผม
โอ้ที่นี่เลยวะ
ตาไล่หมื่นครับ
อ่าโถพี่น้องเอ้ย
ปีหน้าตาไล่แสนครับ
ขึ้นดีแห้งพี่น้องครับผม
ตาไล่แสนครับ
ปวดหนายังบ่เบิดมือนะครับพี่น้องดันไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยขึ้นดีแห้งขึ้นดีแห้งพี่น้องครับผมจะไล่เมือนครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้องครับผม สุดยอดเลยพี่น้องจำมับเลยพี่น้องครับผม เอากลางลมแล้วพี่น้องโอ้ สมบูรณ์แบบครับสวยงามพี่น้องสวยงามครับผมพี่น้องครับโอ้
ใส่กับบ่เจ็บ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับผมพุ่นนะ โอ้สุดยอดเลยบั้งไฟสิบล้านก็กำลังแต่งตัวครับพี่น้องครับผมบนฐานตอนนี้ครับพี่น้องโอ้ แน่นอนแน่นอนพี่น้องครับผม ชุมชนบ้านหนองแต้เฮาครับพี่น้องครับผม สุดยอดเลย พุ่นนะ สุดยอดเลยฮะมารอลุ้นบั้งไฟสิบล้านกันครับผมครับมือต่อกะตอนนี้ก็มีคนลุ่มล้อมหลายครับมือต่อ บั้งไฟนิ้วครับโอ้ชีรี่เหมือนกันครับบั้งขนาดหนึ่งนิ้วครับผม โอ้
โอ้สองร้อยก็
ผู้ใดอยาก
แน่นอนแน่นอนพี่น้อง
น้ำลมเอาเด้อพุ่น
อ่ะ มาถามเบิ้งครับผมสิเป็นยังไงครับผม เอาตอนนี้ก็ความพร้อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้อง มารอลุ้นครับผมมาชมกันครับผมบั้งไฟสิบล้านครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ผู้คนก็เริ่มขยับหามองแล้วครับพี่น้องครับผมอ่ะมาเบิ้งกันครับพี่น้องครับผม รอชมครับผมพร้อมแล้วครับผมบั้งไฟสิบล้านครับ เอาครับความพร้อม
ให้มีความพร้อม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ธงเขียวโบกสะบัดครับพี่น้องครับผม
เรียง
สาม สอง หนึ่งเชิญครับไป
กดกดแล้วไฟพวกเขา
เบิ่งหาง
มันมีมันมี
ดูชีวิตลูกหนูด้วยดูชีวิตลูกหนูด้วย
มีหางเครื่องอยู่ใจเย็น อีกสองบ้านเตรียมตัวนะครับ ให้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงเตรียมตัวนะครับ
หางเครื่องไหลแห้งครับพี่น้อง เอา
เช็คลูกหนูให้ด้วยครับเช็คลูกหนูให้ด้วย
หน้าที่ทีละทิศครับพี่น้อง บั้งไฟ
ลงไป
สิบล้านครับพี่น้อง เอา
ที่ตายตี
มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
เอาของเออ
นั่งลงนั่งลงโลก มันจะไม่อันตรายนะครับนั่งลงครับ
พี่จอยพี่จอย อันไอ้แพ้น้องหลายเจ้าพ่อหลายพี่จอย อ่า
เอา หางเครื่อง
เบิ่งหางเครื่องครับจากมนัสพูดในดอกไม้ไฟกำแพงเพชรครับ ของไอ้พอตุ๋ยกำแพงเงานะครับเบิ่งเลยนะครับ ยังบ่ทันเครื่องนะครับยังบ่ทันเครื่องครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
เอา
ลูกหลานบ้านหนองแต้ยกกระแสเพชรเอาบังไฟลานไฟกือมานะครับปรบมือต้อนรับประหยัดตัวนะครับ
เอา เอา ที่ที่ระทึกครับพี่น้องมาแล้วครับผม
ลูกบ้านหนองแต้เลยนะครับ
เอาแล้วครับพี่น้อง
นี่คือความสำคัญมากที่สุดในงานประเพณี ประเพณีของเรานะครับ ถ้าพร้อม เชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านของเราท่านจ่าสิบเอกอนุศักดิ์เลิกกัน
เอาเอาแล้วครับ
จุดบั้งไฟคือนะครับปรบมือนะครับ
ยังครับยังไม่เครื่องนะครับหางเครื่องยังไม่เครื่องนะครับ
สวยงามมากๆครับพี่น้อง
ยังไม่เครื่องนะครับหางเครื่องยังไม่เครื่องนะครับ
เอา
มีความพร้อมแล้วครับผู้ใหญ่บ้านนับเลยครับ
นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
แตกพี่น้อง
โอ
โอ้้
นี่คือความสวยงามอีกระยะหนึ่งครับ
แตกครับพี่น้อง สวยงามมากๆครับพี่น้อง แตกครับพี่น้อง
คำว่าบั้งไฟของเรา ไม่จะขึ้นอย่างเดียวสร้างความสวยงาม
เบิ้งหางเด้ออาจารย์เบิ้งหางครับเบิ้งหาง
บน บนบรรยากาศข้างบนนี่ความสวยงามอีกระยะหนึ่ง
แตกเลยครับพี่น้องครับผม สุดยอดเลย หางลงบนแล้วครับผม หางโตพ้นครับพี่น้องครับผม
เอาของห้องพี่น้องของห้องของห้องไม่บ้านมือแตก
หางลอยแล้วครับผม
ก้อนมือก้อนมือก้อนมือ
นี่ครับ
ลบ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  ลบพี่น้องครับตรงเลยก้อนมือก้อนมือ
ตกแล้วครับพี่น้อง
นะครับดูดู
ลบพี่น้องลบครับผม
นิดนึงนิดนึง โอเคครับไม่เกิดไป
เอา
ไปไป โอเคครับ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 
สุดยอดเลยพี่น้องครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับผม สวยงามมากๆครับผมพี่น้อง
บ้าน บ้านไฟแสนขึ้นเลยครับบ้านไฟแสนขึ้นเลยครับ
ฉุกเฉินออกมาแล้วครับฉุกเฉินออกมา
สุดยอดครับผมพี่น้อง
ฉุกเฉินออกมาฉุกเฉินออกมา
อ่ะ
อย่าอุ้มลูกนะ
โอเคครับพี่น้องครับผม พอกันปีหน้าฟ้าไหมครับผม